ก็มาสอนครั้งที่ยี่สิบหก อันนี้ก็จะเป็นลายมือจริง นะฮะ ที่เจ็ดนะฮะในหนังสือเล่มที่หนึ่ง นะ ก็ เชื่อว่านักเรียนมีนักมีหนังสือครบทุกคนนะ นะ ก็มาดูทีละเส้น นะฮะ เส้นวาสนานะเราดูลายมือคนนะฮะดูเส้นวาสนาก่อนเลย ตรงนี้จะเป็นเส้นวาสนาเกิดจากทางเดินลำบาก แต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ลำบากจริงๆเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากโซนเส้นชีวิต ตั้งขึ้นไปแบบนี้นะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับเส้นวาสนาเล่ร่อน นิดนึง นะฮะ คือมักจะ มีการทำงานไปต่างถิ่นต่างแดนได้นะฮะ หรือไปอยู่ หรือทำงานที่มีการเดินทางได้บาง อาจจะ เส้นที่สองก็จะอันนี้ก็จะเป็นเส้นวาสนาอยู่ อันนี้ก็ พุ่งทะลุขึ้นไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะ เพราะว่าแนวเส้นไม่แน่ใจนะฮะ นี่พลุงพุ่งขึ้นไปหรือว่า ติดกับเส้นหัวใจนะฮะ เพราะว่ามันเป็นตัวพิมพ์มันทำให้มอง เห็นไม่ไม่นั่นอย่างเงี้ยนะวาสนาอย่างเงี้ย ก็จะคล้ายๆกับเส้นรุ่งเรือง ก็คือเส้นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นอ่า อันนี้ก็จะมีวาสนาขึ้นจากเส้นสมอง นะ อันนี้ก็ ก็เป็นคน นะมีกิจการการงานที่เกิดขึ้นจากความคิด นะ แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้น ได้ตามลำดับเพราะว่าวาสนาขนานแรงกัน นะเสริมแรงกัน แล้วก็เส้นสมองตรงนี้ก็จะมีเส้นสี่เหลี่ยมบล็อก บล็อกไว้ ทำให้เป็นเครื่องหมายป้องกันสมอง นะหรือว่า สมองดีอยู่ตลอด นะ อันนี้ก็จะมาตัดเป็นมุมสี่เหลี่ยมพอดีอย่างนี้นะ แล้วมันก็จะเป็นเครื่องหมาย ป้องกันสมอง นะให้ สมอง นะ มีความคิดที่ มีการป้องกัน นะฮะ นะแล้วก็มีความรุ่งเรืองเพราะผ่านได้รุ่งเรืองด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นหัวใจรักอกหัก เพราะเป็นลักษณะปีกที่หักลงจากเนินร้อนรนนะ หรือมีความรักมักจะได้รับความช้ำใจ นะ แล้วก็เส้นหัวใจนี้ก็ตรงไปหาเนินดุดันเป็นเส้นหัวใจอีกท่อนหนึ่ง อีกปีกหนึ่งที่หักลง นะ คือมีจิตใจที่ ไม่ยอม เขาเรียกว่าเส้นหัวใจหวาดกลัวก็หาเนินหวาดกลัวจริงๆแล้วก็ เออ เป็น เป็นลักษณะ ถ้าเป็นอ่านตามเนินสากล นะก็จะเห็นได้ว่าเส้นหัวใจลากหาเนินอังคารต่ำ นะ บางตำราก็บอกว่าเป็นคน ช่างคิดช่างแค้นอย่างเงี้ย เป็นคนอำมหิตเพราะว่าเส้นหัวใจออกเนินอังคารต่ำ นะแต่เท่าที่เห็นมามันก็มีเส้นหัวใจที่ ลากเข้าอย่างเงี้ยเยอะหลายคน นะฮะ แต่จะออกเป็นแนวว่าเป็นคนดื้อมากกว่า หรือเป็นคนมี เป็นคนไม่ยอมคนน่ะ เหมือนออกอังคารสูงเอ้ยออกอังคารต่ำ นะฮะ อันนี้ก็เป็นเส้นทั่วไปนะเส้นทะเยอทะยาน คือมีจิตใจที่ ต้องการ นะฮะ ความก้าวหน้าในชีวิต นะฮะ หรือ ความจะความ ความได้ดีนะฮะ แต่ไม่ได้ขึ้นยาวมาก ความจริงเส้นทะเยอทะยาน เอ่อของโหรชาญศิลป์ก็จะ แตกต่างจากตำราสากล นะ ตรงที่เส้นทะเยอทะยาน ถ้าเป็นตำราแบบพวกฝรั่งหรือตำราไปเรียนกับหลายสำนักเขาบอกว่ายิ่งยาวยิ่งดี ยิ่งยาวยิ่งใหญ่ยิ่งชัดเจนยิ่งดีเงี้ยยิ่งเป็นยิ่งมีความรู้ความสามารถสูงยิ่งทะเยอทะยานมากยิ่ง จะมีโอกาส เอ่อเป็นเจ้าคนในคนได้ง่ายอย่างเงี้ย บางตำรับตำราก็เอ่อเขาก็เนินดูเนินเป็นหลัก คือเอาเนินเนี่ยเนินพฤหัสเนี่ยคนมีเนินเพื่อดูเป็นผู้นำเนี่ยเป็นนักปกครองเออมีลูกน้องได้เป็นหัวหน้าได้มีเส้นเออบอกว่าเป็นใหญ่เป็นโตอย่างเงี้ย ทายแบบนั้นน่ะ ทายแบบเอาเนิน มาผสมกับเส้นน่ะ แต่จริงๆแล้วก็ เอ่อ ก็ กลางๆนะ ไอ้เรื่องเนินก็ เป็นเป็นแค่ส่วนหนึ่งอ่ะเป็นแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของลายมือ อ่ะ แต่ของโหรชาญศิลป์เนี่ยเขาไม่ดูเรื่องเนินเลย เขาดูเรื่องเส้นอย่างเดียว เอามาอันนี้ก็เส้นอารมณ์ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นว่าหนาจากการสร้างตัว นะ แล้วถ้ามีเส้นผ่าขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นประสาทสมอง เขาเรียกว่าประสาทสมองยึดหลักฐาน นะหรือไม่วาสนาที่ขึ้นจากเส้นชีวิตสั้นๆเนี่ยหมายถึงว่าบ้านหมายถึงที่อยู่ หรือการสร้างเนื้อสร้างตัวจนมีหลักฐานที่ดิน ในระยะอายุนั้นๆได้ด้วย อย่างเช่นวาสนาจร นะ แล้วเงี้ยเป็นเส้นประสาทสมองทุกที่ นะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการที่ว่าเออเป็นคนมีประสาทสมองคิดถึงความรุ่งเรือง นะคิดถึงจะรักษาบ้านที่อยู่ให้ยังคงอยู่ อะไรอย่างเงี้ย เส้นประสาทสมองส่วนมากมันก็ทำให้ความลำบากยุ่งยากเกิดขึ้น แต่เกิดขึ้นภายในหัวใจเกิดขึ้นภายในเอ่อ ภายในความคิดอ่ะ เกิดขึ้นกับ เกิดขึ้นกับเส้นคู่อย่างเงี้ยออกมาก็อันนี้จะเป็นเส้นสมองมึนเมา เส้นสมองมึนเมาก็คือจะเป็นเส้นสมองที่แตกออก เป็นแง่มหนังสติ๊กก่อนนะฮะ คือเป็นลักษณะของเส้นสมองโลเลอ่ะ คือแบบจงใจแตกออกแบบแบบปลายปลายกระบะ เหมือนเหมือนเหมือนผ่ากระบอกออก เนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันเหมือนผ่าออก ผ่าออกเหมือนเหมือนผ่ากระบอกอ่ะผ่ากระบอกไม้ไผ่อ่ะ คือเอาฝานทุบลงไปแล้วมันก็แยกออกเป็นสองทางอ่ะ แล้วก็มีเส้นร้อนใจมาตัด ทำมุมเป็นสามเหลี่ยมเนี่ย เขาเรียกว่าเส้นสมองมึนเมา แต่ถ้ามีรูปร่างแตกต่างแบบนี้ไม่ใช่สมองมึนเมานะ ก็คือถ้าแบบเอ่อ อย่างผมอ่ะมันก็มีสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่แบบเนี้ย ไม่ได้กินเหล้า แต่มันเป็นเส้นสมอง ถ้าจะบอกมันไม่ใช่แบบเส้นสมองมาผ่ากระบอก นะมันก็ไม่ใช่เส้นสมองมึนเมา เวลาเราดูเราก็ต้องดูให้ออกเวลาตำราเขาเขียน เราก็ต้องแยกเส้นให้ออก ไม่งั้นเราเจอแบบเนี้ย เราเจอเงี้ยโอ้ เจอแบบเนี้ยมีสามเหลี่ยมขึ้นมาแบบเนี้ยบางทีก็ทายไปเลยเส้นสมองมึนเมาเนี่ยบางทีไม่ใช่ <laughs> มันไม่ได้จงใจผ่าออกเป็นปากกระบอกเนี่ย คือมันเป็นเส้นมามุมทำมุมสามเหลี่ยมปลายเส้นสมอง ผมก็เคยเป็นแบบนั้นในอดีตไงคือคือคือ คือเคยเป็นหมอเดาในอดีตไง เนี่ยมันต้องผ่ากระบอกออกมา เพราะว่าเส้นสมองมึนเมาเนี่ยไปอยู่ในพวกนักกวี นักประพันธ์อะไรเงี้ย สุนทรภู่เงี้ยก็กินเหล้าเยอะ กินเหล้าเขานาลีเงี้ย แล้วก็อะไรคนที่แต่งมังกรหยกชื่อชื่อโกะเล้งหรือเปล่าไม่รู้อะนะ บอกว่ากินเหล้าไป ก็ชอบกินเหล้า เจ้าบทเจ้ากรอะไรเงี้ยแต่แต่ข้อเท็จจริงก็ไม่รู้นะ เพราะโดยทั่วไปคนพวกนี้มันอารมณ์ศิลปินสูงอยู่แล้วพวกนี้มัน มันมันโอกาสติดยาได้ง่ายอยู่แล้วไงติดกัญชา ติดยาสูบติดฝิ่นติดเหล้าอ่ะพวกนักประพันธ์นักกวีแบบ พวกเก่งๆกากๆอ่ะ แต่มันก็ไม่ได้ทุกคนแต่ว่าเครื่องหมายนักประพันธ์ แต่เป็นนี้เป็นเครื่องหมายมึนเมา นะหรือว่าเจ้าของมือก็จะมีลักษณะที่กินเหล้าอยู่ตลอดอะไรเงี้ย แต่ถ้าอย่างเงี้ยอยู่ในมือเนี่ยเอ่อที่พิมพ์ออกมาเนี่ยเป็นมือขวา นะไม่ใช่มือซ้าย นะ เนี่ยพิมพ์เวลามือแปะไปกับกระดาษใช่ป่ะอันนี้น่าจะเป็นมือขวา หัวแม่โป้งมาด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นเส้นค้าขายนะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นเรื่องคู่ อันนี้ก็จะเป็นเส้นบุตร นะ อันนี้ก็เส้นว่าหนาเนินจันทร์ลอยๆ อันนี้เส้นว่าหนาร้อนใจนะ อันนี้เส้นลาภ นะซึ่งไปอยู่ด้านหน้าหมายถึงร้านค้า นะร้านขายของชำเล็กๆก็ได้ นะ แต่มันความจริงแล้วมันมัน ใช้เออเส้นเนี้ยมันไปขนานแรงกับเส้นชีวิต แล้วก็คนที่มีเส้นนี้ก็ เจอบ่อยนะ เราดูลายมือสักเอ่อสักสิบคนจะเจอสักสองคนนะ ไอ้เส้นลาภที่อิงอยู่ด้านหน้าเส้นชีวิตอย่างเงี้ย ก็คือมันจะทำให้ชีวิตตอนบั้นปลายสุขสบายขึ้นอะไรเงี้ยอายุหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยอยู่แต่ในบ้าน หรือว่าอยู่แล้วมีลูกหลานเลี้ยงอะไรเงี้ย หรือมีตังใช้อะไรเงี้ย นั่นเป็นเส้นลาภ แต่แต่ของโหรชายศิลป์ก็จะเป็นเครื่องหมายร้านค้า หรือหาหลักฐานหรือเป็น มีอู่ซ่อมรถมี ร้าน ขายของอะไรเงี้ย ร้านอาหารอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนเราไปทายเป็นหมอดูอ่ะ แต่คุณมีร้านค้านะ เออ เขาถามอีกว่าร้านอะไร เออเขาก็ไปตอบกลับไปไม่รู้ เออพอไม่รู้เขาก็ไม่ศรัทธาใช่ป่ะมันมันมันรู้รู้ไม่หมดเนี่ย เออ มันจะถามนะเหมือนถามว่าต่อไปคุณจะได้มรดก แต่เราไม่รู้ว่าได้ปีไหนเพราะมีเส้นมรดกอยู่เนี่ย มันก็ต้องใช้ศาสตร์อื่นมาประกบใช่ป่ะ อันนี้ก็เส้นคุ้มกัน เส้นคุ้มกันความจริงมีหลายเส้นนะ พวกนี้เป็นเส้นคุ้มกันหมดเลย นี่ก็เป็นเส้นคู่ พวกฝอยๆฝอยๆเนี่ย ตัดตัดเข้าถึงเส้นชีวิตบ้างไม่ถึงมั่ง เนี่ยจะเป็นเส้นตัดฝางหนึ่งเขามัน มันถ้ามันไม่ถึงมันก็ไม่ค่อยมีความหมายอะไร แต่บางทีถ้ามันเป็นลักษณะเส้นยุ่งยุ่งยากๆที่เกิดขึ้นบนเนินครอบครัวมันก็จะทำให้ วุ่นวายเดือดร้อนวุ่นวายจากจากจากครอบครัวจากญาติพี่น้องจากนายจ้างจากคนที่ทำงานด้วย อะไรเงี้ยถ้ามันเป็นเส้นยุ่งๆอาจจะเป็นการทะเลาะวิวาทกัน ในที่ทำงาน หรือว่าในเครือญาติก็ได้ ก็เป็นเส้นยุ่งๆอันนี้ก็จะเป็นเส้นสมองที่มีเส้นลาภซ้อนอยู่ อันนี้ก็อันนี้ก็จะช่วยเรื่อง ความความคิด นิดหนึ่งนะฮะ ซ้อนเล็กๆแค่นี้ นี่ก็จะเป็นเส้นนักธรรมชาติวิทยา เป็นเส้นนักธรรมชาติวิทยาก็คือเป็นคนรักธรรมชาติ นะรักธรรมชาติก็คืออะไรที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นก็เป็นธรรมชาติทั้งหมด นะ อันนี้ก็จะเป็นเส้น เส้นในเนินหวาดกลัว บางที มีเกาะอยู่ก็กลัวน้ำกลัวปิงเหมือนกัน กลัวน้ำกลัวบึง อันนี้ก็จะเป็น เป็นเส้นหลักฐานนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นรกๆยุ่งๆ อันนี้ก็เส้นผู้ช่วย มีลากเข้าช่องเสียหายหรือเปล่าไม่แน่ใจมันพิมพ์ไม่ติด นี่ก็เส้นอาทิตย์ นะพิมพ์ไม่ติด นะ แบบหลอกตานะ มาอันนี้ก็เส้นหัวใจ เห็นไหมว่าดูลายมือนี่ดูไม่ยากเลยนะ ถ้าเราอ่านเส้นเรารู้ว่าเส้นไหนเป็นอะไรเส้นไหนเป็นอะไร ลึกๆแล้วมันจะมีเส้นไม่กี่เส้นเองอ่ะอ่า มันจะเป็นศาสตร์ที่แบบความจริงแล้วอ่ะลึกๆแล้วไม่ได้ยาก ลึกๆแล้วเราก็จะพยากรณ์แบบซ้ำซาก เพราะว่ามันบางเส้นเนี่ยเราจะเจอบ่อยๆแล้วเหมือนกับคำพูดเดิมๆอ่ะ แบบสมมติว่าคนมีเส้นเนี่ยคุณเป็นคนทะเยอทะยานอยู่นิดเป็นนิด คืออยากสร้างเนื้อสร้างตัวเงี้ย แล้วก็ทะเยอทะยานเอ่อเอ่อเป็นคนมุ่งมานะอุตสาหะด้วยนะฮะ คนฝ่ายอะไรเอาเองได้ด้วยเพราะว่าตรงเนี้ยเส้นทะเยอทะยานต่อ ต่อมาจากเนินอังคาร ต่ำนะ เนี่ย อันนี้ก็ เส้นเกียรติยศลอยๆเป็นเส้นเกียรติยศลอยๆนะเป็นเครื่องหมาย ที่ ทำให้เจ้าของมือเป็นคน รักเกียรติรักศักดิ์ศรีพอสมควรนะฮะทำตัวมีเกียรติพอสมควร ก็คือไม่ไม่ชอบนั่งกินนอนกินของใครนะฮะ ชอบประกอบอาชีพการงานเองเลี้ยงดูพ่อแม่ นะ ใช้จ่ายหมดเปลืองเพื่อความมีหน้ามีตาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไปกินเหล้ากับเพื่อนกับฝูงไปให้เขาเลี้ยงก็ไม่เอาอะไรเงี้ย ต้องจ่ายด้วยอย่างเงี้ยไม่งั้นเสียหน้า นะฮะ ไปมีแฟนไปมีผู้หญิงก็ต้องจ่ายตังค์ให้ผู้หญิงไง ไม่งั้น ไม่งั้นเดี๋ยวเขาหาว่า เราไอ้นั่น เนี่ย มาดูก็แบบเนี้ย ในเรื่องที่ประสาทกินก็เรื่องทำมาหากิน เรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวให้ปึกเป็นปึกแผ่น เรื่องการมีบ้านมีที่ดิน เรื่องการค้าขาย มีเส้นผู้ช่วยด้วยนะ เอาเงี้ยเหมือนเหมือนผู้ช่วยค้าขายด้วยนะ คำเส้นค้าขายพอดี หรือไปช่วยเขาทำการค้า หรือไปร่วมมือร่วมกิจการกับเขา ตรงเนี้ยนะเป็นเส้นเหมือนด้วยคำ คล้ายๆเส้นคำเส้นผู้ช่วยนะ แต่ไปคำเส้นพุทธแทน จะเสียอย่างตรงที่ว่าลายมือจริงที่ลงในตำรา ของโหรชาญศิลป์ไอ้ที่เป็นมือจริงตรงเนี้ยมัน บางทีมันมันไม่ได้ชัด แล้วก็ตัวต้นฉบับจริงผมก็ไม่เคยเห็นนะ ตัวต้นฉบับเอ่อนั่นมามันซีซีกันมามันต่อต่อกันมา ไอไอบทเรียนด้วยเอ่อเอ่อด้วยข้อความด้วยอย่างอื่นมันมัน เอ่อมันพอก็ได้อะแต่ว่าพอมาลายมือจริงเนี่ย ผมคิดว่า ยังยังมองยังมองเส้นหวนๆกับที่เขาเขียนนะนะเนี่ยขาวบือไปเลยอย่างเงี้ย แล้วเราเราไปพลิกเอ่อจากหนังสือเขาบอกว่าตรงเนี้ยมีเส้นเอ่อเส้นสำคัญขาดขาดวิ่นวิ่นอยู่ผมก็มองไอ้ขาดขาดวิ่นวิ่นตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนว่าเออเราพอเรามาดูรูปแล้วเรามโนเอา ว่ามีเส้นนั้นในมือเงี้ยเพราะว่า อย่างที่บอกเนี่ย มันก็มาแบบเนี้ยเห็นป่ะมันก็ขาวโพลนมาตรงนี้ก็เส้นตรงนี้เว้าเงี้ย เวลาเราเรียน ในบทลายมือจริงก็ต้องทำใจแบบเนี้ยในตำราของโหรชาญศิลป์นะ ไม่งั้นเราก็ต้องเอาลายมือจริงขึ้นเลย เออ เอาอะไรก็หลักการก็คือให้ดูลายมือคนจริง นี่ก็จบลายมือ ที่เจ็ดไว้ประมาณนี้นะครับ